วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์ โอกาสนี้ทรงวางพวงมาลัยถวายสักการะพระรูปหล่อสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ผู้ทรงก่อตั้งมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทย จากนั้นพระราชทานประกาศนียบัตรพยาบาลไตเทียมแก่ผู้สำเร็จการฝึกอบรมไตเทียมรุ่นที่ห้าสิบและรุ่นที่ห้าสิบเอ็ดรวมหกสิบเจ็ดคน การฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมเริ่มมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ใช้เงินจากทุนการกุศลสมเด็จย่าและทุนกัลยาณิวัฒนาในมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยผ่านการฝึกอบรมไปแล้ว หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสาม คนปฏิบัติงานในหน่วยไตเทียมทั่วประเทศ โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทความสำคัญว่า ในปัจจุบันที่สถานการณ์โรคระบาดเบาบางลงผู้ป่วยไตวายแทรกซ้อนจากโรคระบาดลดลงแต่ผู้ป่วยไตวายจากสาเหตุอื่นกลับทวีจำนวนเพิ่มขึ้น ผู้ป่วยที่ต้องการรักษาด้วยเครื่องไตเทียมมีจำนวนมากแต่พยาบาลที่ชำนาญการใช้เครื่องไตเทียมมีไม่เพียงพอจึงจำเป็นต้องมีการฝึกอบรมพยาบาลไตเทียมเพื่อเพิ่มจำนวนพยาบาลไตเทียมให้มากพอที่จะให้บริการผู้ป่วยได้อย่างทั่วถึง ประการหนึ่งการรณรงค์เผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนในเรื่องอาหารและโภชนาการตลอดจนวิธีปฏิบัติตนให้ปลอดพ้นจากโรคไตเป็นทางหนึ่งที่จะช่วยลดจำนวนผู้ป่วยโรคไตลงได้ ต่อจากนั้นทรงเป็นประธานการประชุมใหญ่สามัญประจำปีคณะกรรมการบริหารมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในรอบปีที่ผ่านมามูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยได้จัดสรรเงินถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมฉลองหนึ่งร้อยปีวันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตและทางเดินปัสสาวะที่ยากไร้ ซึ่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ สามร้อยเก้าสิบเอ็ด คนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตที่ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมในโรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศสนับสนุนงานวิจัยให้ทุนศึกษาต่อทั้งในประเทศและต่างประเทศจัดประชุมวิชาการจัดทำวารสารและผลิตรายการโทรทัศน์เผยแพร่ความรู้แก่ประชาชนเรื่องโรคไตและทางเดินปัสสาวะอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันมีหน่วยไตเทียมมูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยสามแห่งคือที่ตึกกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลสงฆ์ศูนย์ไตเทียมกัลยาณิวัฒนาโรงพยาบาลศิริราชและที่ศูนย์การแพทย์กาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัยมหิดล ผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุนช่วยเหลือผู้ป่วยโรคไตยากไร้ได้ที่มูลนิธิโรคไตแห่งประเทศไทยโทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด เจ็ด และ ศูนย์ สอง สี่ หนึ่ง สอง สี่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หรือทาง ดับเบิลยู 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 ดอท คิดเนตไทย ดอท โอ อาร์ จี สมเด็จพระกนิษ